เราเนี่ยเป็นพยาบาลต้องรับผิดชอบชีวิตนะเพราะว่ามันคือชีวิตคน และสิ่งที่เราได้หลังจากนั้นคือรอยยิ้มของคุณแม่และคุณพ่อเพราะว่าห้องคลอดมันเป็นการทำงานที่เจอแต่รอยยิ้มอ่ะ มันเป็นศาสตร์ของที่พระเจ้าสร้างมา เราก็ต้องทำยังไงให้มันสอดคล้องกับวิถีมุสลิมให้มันสอดคล้องกับด้านวิทยาศาสตร์และวิถีมุสลิมเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดกันเหรอครับ
พี่คือเกิดมาในยะลาที่อยู่ม.ปลายก็เริ่มมีสถานการณ์
มันจริงๆมันต่างกันไหมครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
การวางระเบิดข้างๆโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นอะไรที่มันแบบพุ่งออกมาทุกคนในห้องก็แบบหวีดตอนนั้นอะ
เราไม่เคยพูดถึงการย้ายออกจากที่นี่กันเลยเหรอ
ยังไม่เคยพูดนะคะไม่เคยพูด
ทำไมครับ
เหมือนอะตอมมาอะตอมรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เลวร้ายใช่ไหม